เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม One Piece Game นะทุกคน ซึ่ง โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ที่ใหม่แล้วนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดต 1.5 นะครับ กับอัปเดต 2 เนาะ ซึ่งอัปเดต 1.5 นะครับ เพิ่มระบบเทรดและทิ้งผลไม่ได้นะทุกคน ส่วนอัปเดต 2 ล่าสุดของเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปส่งอะไรกันใน Discord กันเลยดีกว่าครับทุกคน ไปใน Discord เลย ไป ทุกคนผมก็มาใน Discord แล้วนะทุกคน ซึ่งมีสลิงของอุซบนะฮะทุกคน เขาก็บอกอยู่นะอุซบ Slingshot จะมาอัปเดต 2 นะครับผมสร้างโดยคนนี้เนาะ โอ้โห ก็ถือว่าโมเดลใช้ได้เลยนะทุกคน โอเคเลยแหละ แล้วก็มีการแก้ระบบต่างๆใน Mobile Player นะครับทุกคน อัปเดต2 part 1นะครับ ย้ำนะว่า part 1นะทุกคน เพิ่มเกาะใหม่เกาะ Slave Island บอสใหม่บอสอุซบ Slingshot นะครับ มีการโอกาส drop นะครับ 5%นะครับ ส่วนผลใหม่คือผลได้นะทุกคน แต่ผมยังไม่ได้หาดีทุกคน ส่วน stack ที่ตันนะ1,300นะทุกคน ตอนนี้ผมแทบจะไม่ทันแล้วอะทุกคน เพราะว่าขี้เกียจไปหน่อยนะทุกคน แล้วก็ซ่อมระบบ Xbox อะไรต่างๆ นานานะทุกคน แล้วก็ผลใหม่ Venom นะทุกคน ซึ่งจะปล่อยประมาณวันนี้นะทุกคนหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ แล้วก็มีไลฟ์สดแล้วนะทุกคน ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ